พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมือมันสิมันอิจฉาคักๆเด้อนี่นะดึงมือเฮาหนีนะเนี่ยสิมาเกาหัวอ้ายบ่ได้ What are you doing? Hmm? Be good. Good boy. You okay? What are you doing, Molly? Don't be so jealous. What? I did scratch you. I have to scratch Tommy too, see? God, you're so jealous. Molly? Uh-oh, what is it? Somebody coming. Somebody coming. <laughs> What? What is it? What? Okay, okay, okay. I have to scratch homie too. So jealous. Look at เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเฮาสิมาเกาอันอ้ายเพิ่นบ่ได้เด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเด้อเกาอ้ายแมวเพิ่นบ่ได้พุ่นน่ะพุ่นน่ะดึงมือเฮาหนีนะพุ่นน่ะนั่น <laughs> โอเคเดี๋ยวสิดูหลีอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมันมันสิมันอิจฉาคักๆเด้อนี่นะดึงมือเฮาหนีนะเนี่ยสิมาเกาหัวอ้ายบ่ได้นะนี่ ดึงมือเท่านี้ อืมโอเค ไปเจอ enough เรื่อยๆ have enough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 . I wanna scratch your brother too. God. Wally นี่พี่นะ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 พี่น้อง นี่มาเกาหัวอ้ายเพิ่นบ่ได้นะ ดึงมือเท่านี้นะ โอ้ย กูเลยสั่งอืมเป็นแต่สั่งหมาหน่อยนี่อืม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  นะดึงมือเท่านี้อีกแล้ว บ่ให้เขาเกาอ้ายเพิ่นเด้ อืมไอ้หมากับไอ้แมว พี่นะพี่นะพี่น้อง <laughs> ดึงมือเท่านี้ เกาอ้ายเพิ่นบ่ได้เด้ ผู้ผู้นี้เป็นอ้ายผู้เราผู้นี้มาก่อน โอเค Jealous. You so jealous. Why are you so jealous? ไปแล้วบัดนี้ น้องกวนอะไร ไปพุ่นแล้ว อืมพอพอมาเอ็กซ์ไซส์ก็บ่ได้เอ็กซ์ไซส์ มากวน กวน กวนบ่กวนบ่ ใหญ่เขาหยอกเพิ่นผู้เดียวเด้ยังว่าพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นหนีแล้วเครียดหนีไปอยู่ผู้เดียวแล้ว สัง มันไปอยู่นำอ้ายของเพิ่น พุ่น ไป เครียดบ่ เออ เครียดหน้าผู้ให้แต่เพิ่น เครียดให้น้องซะบ่ หืม เครียดซะบ่ น้องมาง้อแล้ว หลับตามิบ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 นี่ ง้อแล้วหลับตามิบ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  อืม อืม หลับตามิบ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  เอา ไปพอไปกินกาแฟกัน You too funny. What you see? You see something, homie? You see a spider? You see a spider on the ceiling? Homie. เบื้องหน้าเบื้องตามันนะพี่น้อง ตามีสองสี เบื้องหนึ่งสี brown เบื้องหนึ่งสี blue ตาแมวข่อย ตาข้างหนึ่งเป็นสีสีน้ำตาลข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าแหมแปลกๆเลิกลักเลิกลักอีหยังเว้ยไอ้นี่ What the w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 hat the you what the I give you all attention already. Go over there, go over there. Go stay with homie. Stay over there. Go stay over there so I take picture. Stay over there. เว้ายากเว้ยหมาเว้ายากคือหมานี่เว้ายากคือหมานี่หมาหยังเว้ายากปานนี้หึชังเว้ายากคือหมานี่